ไม่น่าล่ะ ถึงโทรไปไม่รับทั้งคู่ ที่แท้ก็มายืนพอดรักกันอยู่ตรงนี้นี่เอง ตอนนี้ไม่ใช่แค่แบมที่รักไอข้างเดียว แต่ไอกำลังจะเป็นพ่อของเด็กในท้องของแบม ไม่น่าล่ะ ถึงโทรไปไม่รับทั้งคู่ ที่แท้ก็มายืนพอดรักกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
มันไม่ใช่แบบนั้นนะแบม
ไม่ใช่อะไร ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันชอบไอซ์ ต่อให้ไอซ์จะชอบแก แกก็ควรจะปฏิเสธเพื่อฉันสิ
ฉันก็ปฏิเสธไอซ์มาตลอดแกก็รู้อ่ะ
ปฏิเสธเหรอ ปฏิเสธแล้วแกมายืนจูบกับผู้ชายของฉันแบบนี้ทำไมนางทรยศ โอ๊ย
เป็นบ้าไปแล้วเหรอแบม นี่เพื่อนนะ แล้วไอ้ก็เป็นคนจูบนุชเองนุชไม่เกี่ยว ไอ้ชอบนุช ไอ้เคยบอกแบมไปแล้วนี่ ว่าเรื่องของหัวใจ มันบังคับกันไม่ได้หรอก
ทำไมจะบังคับกันไม่ได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่แบมที่รักไอข้างเดียว แต่ไอกำลังจะเป็นพ่อของเด็กในท้องของแบม ไออย่าลืมสิ ว่าปาร์ตี้เรียนจบในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แบม ทำไมถึงอยู่ที่นี่อ่ะ
แบมก็อยู่นี่ทั้งคืนนี่ค่ะ ไอซ์จำไม่ได้หรอ
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า เมื่อคืนเราสองคน
ยินดีด้วยนะแบม แกสบายใจเถอะนะ มันจะไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว พวกเราก็เรียนจบกันหมดแล้ว ก็คงต้องแยกย้ายไปทำงานกัน ฉันขอให้แกมีความสุขมากๆนะ
หมื่นพันถ้อยคำที่อยู่ข้างใน แอบหวังให้เธอได้ยิน หัวใจของใครคนหนึ่งที่มองเพียงแค่เธอ
เดี๋ยวสินุช
ถึงไอจะชอบนุชมากแค่ไหน แต่มันจบแล้ว ไอต้องรับผิดชอบแบม
วันที่เรารักกัน เป็นคนสำคัญ แต่ความจริงไม่เคยมีความหมาย แม้ว่าทำเพื่อเธอสักเท่าไหร เธอไม่เคยจะ
แบมไอซ์ ทำงานที่นี่มา2 เดือนแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
อืมก็ดีนะคะพี่ฝัน
แล้วนี่สองคนไม่คิดจะแต่งงานกันเหรอ
งานแต่งมันต้องใช้เงินเยอะครับ ผมอยากเก็บเงินก่อนนะครับ
ก็จริงสมัยเนี้ยเขาไม่แคร์กันแล้วแค่รักกันช่วยกันสร้างครอบครัวแต่งงานหลังคลอดก็ดีนะจะได้มี moment ลูกอยู่ในงานแต่งด้วย เออเกือบลืมวันนี้มีพนักงานใหม่มาด้วยนะเห็นว่าจบที่เดียวกับแบมแล้วก็ไอซ์เลยน่ะ อ่ะนั่นไงมาพอดีเลย